คลิปนี้ขอนำเสนอบทสรุปสุดท้ายกับกิจกรรมบิงโก นี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับกับกิจกรรมบิงโก กับกระดานที่ 8 นะครับในแสงแห่งปณิธาน ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่าหลังจากเปิดเสร็จแล้วมันจะถูกปิดไปหรือว่าถูกรีเซ็ตอีกครั้งนะครับ เอาละครับได้เวลาลุ้นกดรับรางวัล ก็นั่นแหละเศร้าเลยไม่สามารถทำแสงปณิธานซ้ำๆได้นะครับ ครั้นจะให้เปิดอีก 19 กระดานเพื่อมาเอาแสงปณิธานอีกรอบก็คงไม่ทันเวลานะครับในเวลาที่เหลืออยู่ ก็สำหรับเวลาที่เหลือนี้เพื่อนๆก็สามารถเอาไปลงกับ กระดานที่เพื่อนๆต้องการของได้นะครับอันไหนก็แล้วแต่ ก็สำหรับบทสรุปของกิจกรรมบิงโกก็เท่านี้นะครับ แต่วันนี้ผม PICz ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ